พี่
ครับ
ลูกค้าฝากมาถาม
ถามว่า
อยากให้รีวิว หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ
อ่ะ
อยากเห็นท่อบายพาส
ท่อบายพาส
ลบด้าน
หลบด้านแล้วก็
บวก remap
บวก remap ก็ step นี้เลย หนึ่งจุดเก้า ชุดโปรชุดนี้ งบอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาท เป็นท่อสูตรหลบด่านพร้อม step การจูน remap นะครับ ท่อหลบด่านจะต้องมีรีโมทนี้แถมให้สองตัวนะครับ นี่ครับอย่างแรก ท่อสูตรต้องเดินเต็มลำนะครับ ราคานี้ที่บอกไป หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ครบชุดแต่ต้องดูว่าเป็นตัวไหนนะครับ เลยบอกราคาที่แน่ที่แท้จริงไม่ได้ ต้องเข้ามาที่ร้าน ท่อสูตรทั้งชุด พร้อม remap step หลังถนนใช้งานแอบซิ่ง ของแถมนี้ด้วยนะครับ ในราคาที่ให้ไปก็จะมีแถม อี จี อาร์ ท้ายราง สายน้ำวน ส่วนลดท่อสูตรอีก เจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่เราแถมให้นะครับ ในชุดโปรชุดนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาฟัง step ท่อก่อนนะครับ แล้วก็ step การจูนด้วยนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ เพื่อนๆ ชุดนี้ไม่แรงไม่คิดเงินนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะ นี่กดปิดอ่ะลองเพื่อนดูไปรุ่น เป็นไงใครอยากได้ step นี้นะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่เป็นโฉมยี่สิบชุดนี้ สามารถสั่งได้นะครับว่าเอา step เข้าด่านเบิ้ลไม่ตัดแล้วก็ไม่มีควันนะครับ เลือกได้นะครับ แต่นี่ลูกค้าไม่เอา step แบบว่าเข้าด่านนะครับ เอา step แค่รีโมทไว้เปิดปิดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีคันเร่งไฟฟ้าแล้วของ อี ซี ยู นะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวการวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดวิ่งนะครับ เปิดท่อวิ่งนะวัยรุ่น เพื่ออรรถรสและความมันยิ่งขึ้น ไม่แรงไม่คิดเงิน เข้าได้ทั้ง สิบสอง สาขาทั่วประเทศ ใครที่อยากได้ท่อสูตรกดคลิกที่ตะกร้าได้เลยครับ ใครที่อยากได้ท่อสูตรกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ใครสนใจ step นี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านจิวท่อซิ่งมีให้บริการทั้ง สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือล่องใต้ภาคกลางอีสานมาได้หมดนะครับ เรามีจุดบริการให้ลูกค้านะครับ ทั่วประเทศ โทรจองคิวได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามกันนะครับผม